สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูของเดือนกันยายน 2564 ให้กับชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อันไหนดีอันไหนใช่ก็เก็บเป็นกำลังใจเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ให้คำแนะนำกันอันไหนไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ มาเริ่มต้นกันค่ะที่ไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนบอกว่าคุณมีความอิ่มเอม รู้สึกว่าตัวเองสู้อุปสรรคปัญหาทุกอย่าง หาเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย และเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ คุณจะได้รับเงิน คุณจะมีโชคลาภ คุณจะกอบโกยเงินทองที่คุณหามาได้ คุณจะได้รับมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยในเดือนกันยายนนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเอง พึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้ทำลงไป คุณสู้ คุณฝ่าฟัน คุณทำอะไรได้อย่างเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วคุณทำด้วยความเต็มใจ และในที่สุดผลตอบรับก็จะกลับมาหาคุณค่ะ คุณจะพอใจในสิ่งที่คุณมี และคุณจะได้รับเงินก้อน คุณจะมีโชคลาภขึ้นมาค่ะ ในเดือนกันยาเนี้ย คุณจะเหมือนแบบเป็นคนที่มีความสุขอ่ะ คุณจะมีความสุขกับชีวิตที่คุณได้ทำลงไปแล้ว และคุณก็พอใจในสิ่งที่คุณทำ และเงินทองโชคลาภจะเข้ามาหาคุณค่ะ ในเดือนกันยายนเนี้ย ชาวลัคนาราศีตุล คุณจะมีโชคลาภแน่นอนค่ะ ความสุขความสำเร็จจะมาหาคุณแล้วค่ะ ชีวิตคุณที่เหนื่อยล้ามานาน ต่อไปนี้คุณจะได้มีความสุขเต็มที่กับชีวิตที่คุณได้เลือกและได้ทำลงไป ชีวิตคุณได้รับความสุขความสำเร็จแน่ค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีตุล มาดูค่ะว่าการงานจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานบอกว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งมาก หาเงิน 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 ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตมาเพื่อหาเงิน ทำงาน หาเงินได้รอบตัว รอบทิศ รอบทาง ตัวคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง มีความสามารถทำอะไรคิดตึกตองแล้วว่าจะต้องทำให้ได้ให้สำเร็จ คุณมุ่งมั่นทำได้ทำสำเร็จ และคุณก็ได้รับผลตอบแทนกลับมา เป็นค่าตอบแทน เป็นเงินทอง เป็นความสำเร็จ เป็นชื่อเสียง เป็นสิ่งที่คุณพอใจและคุณได้รับความยกย่อง และคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากค่ะ เหมือนว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จทั้งการเงินการงานของคุณเลยล่ะค่ะ มาดูค่ะว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินคุณลุยค่ะ คุณลุยหาเงิน หาเงิน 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 ทำงานหนักมาก ทำงานหนัก ทำงานหนัก ทำเพื่อหาเงิน และคุณก็หาเงินได้จริงๆค่ะ คุณทำงานอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ แล้วเพื่อที่จะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ และในที่สุดคุณก็ได้มาจริงๆค่ะ คุณไม่ได้หาเงินเพื่อตัวคุณเองคนเดียว คุณหาเงินเพื่อคนอื่นด้วย และคุณทำมันอย่างสำเร็จค่ะ และต่อไปนี้คุณจะลุกสู้เพื่อตัวคุณเองแล้ว จะหาเงินเพื่อใช้จ่าย และเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับผลตอบแทน และคุณจะได้รับเงินตอบแทนกลับมาอย่างที่คุณพึงพอใจค่ะ และมาดูกันเลยค่ะว่าความรักครอบครัวยังเป็นอย่างไรบ้าง ความรักครอบครัวของคุณ คุณมีความสุขค่ะ ตัวคุณเองสบายใจขึ้น คุณได้เหมือนเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการพักผ่อนแล้ว ถึงแม้งานอะไรที่คุณทำมา มันจะหนักหนาสาหัส หรือว่าทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า และคุณก็พอใจแล้วค่ะ เดือนกันยายนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้พักผ่อนบ้าง คุณทำงานอย่างเต็มที่ หรือว่าคุณได้ทำอะไรลงไปแล้วอะ คุณทำอย่างเต็มที่แล้ว ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะได้พักผ่อนสบายใจอยู่กับตัวคุณเอง อยู่กับสิ่งที่คุณเลือก และคุณจะประคองชีวิตของคุณด้วยความสุขที่คุณมีและเพียงพอ ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะถูกจำกัดอยู่ในขอบเขตบางสิ่งบางอย่างบ้าง แต่คุณพอใจกับความสุขที่คุณมีกับคนที่คุณรัก คุณพอใจกับชีวิตที่คุณได้รับและได้มอบให้กับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้อยู่กับครอบครัว เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าเวลาของคุณจะให้ครอบครัวได้มากขึ้น เวลาของคุณจะไปกับการใส่ใจคนรักและคนรอบข้างและคนที่คุณรู้สึกว่าเขาดีกับคุณมากขึ้น แล้วคุณจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะคะในเดือนนี้ มาดูกันค่ะว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนบอกว่าให้คุณระมัดระวังนิดหน่อย เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคเรื่องหน้าที่การงาน คุณอาจจะมีความยุ่งเหยิง มีปัญหาบางอย่างที่คุณยังแก้ไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จ ยังค้างคาอยู่ คุณต้องแก้ให้เสร็จนะคะ ปัญหาอุปสรรคคุณยังมีอยู่ ให้คุณระมัดระวังนิดนึง แก้ไขด้วยความรอบคอบ และค่อยๆดูว่าสิ่งไหนที่คุณจะต้องเริ่มต้นแก้ไขก่อน คุณรีบแก้ไขเลยนะคะ มันจะได้ไม่เป็นปัญหาคาราคาซัง จะได้ไม่มีอะไรติดค้าง เพราะฉะนั้นคุณรีบแก้ไขรีบเคลียร์ ตั้งสติค่ะ ว่าสิ่งไหนควรแก้ไขก่อนรีบแก้ไขเลยค่ะ ตั้งสติว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น คุณต้องตั้งใจว่าจะแก้ไขมันให้สำเร็จ และคุณต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาที่จะเข้ามา เรื่องอารมณ์ของคุณอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันมาเยอะในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลาย ปัญหาเข้ามามันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหงุดหงิด เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มี แล้วปัญหาอุปสรรคที่คุณมีอยู่ มันจะสามารถแก้ไขและคลี่คลายไปด้วยดีค่ะ มาดูค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีตัวช่วยอะไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะมีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเคย สะสางในอดีตอะมันยังแก้ไขไม่หมดเหมือนตัวคุณเองอะมันจะต้องกลับมาแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ต้องแบบ ค้างคาอยู่อะที่คุณต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองอะไม่สามารถให้คนอื่นแก้ไขได้เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติค่ะคุณไปพักผ่อนให้เต็มที่และกลับมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหมดที่มันมีที่คุณเคยทำเอาไว้ ค่อยๆดูว่าสิ่งไหนควรจะแก้ไขก่อนและขจัดปัญหานั้นไปถึงมันจะมีอุปสรรคมารอบด้านเลยแต่ว่าคุณจะตั้งสติแล้วก็สามารถแก้ไขมันไปได้เพราะฉะนั้นจงตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคเข้ามาอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณใช้สตินะคะแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะให้คุณทำบุญหน่อยค่ะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยคุณมีสิ่งดีเข้ามามากเลยค่ะเงินทองคุณเข้ามามากเลยและสิ่งดีๆเข้ามาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคเหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะได้เงินมาคุณก็อาจจะจำเป็นต้องไปใช้ แก้ไขปัญหาหรือไปจัดการอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณยังโอกาสแรกคุณมีเงินเข้ามาเพื่อแก้ไขแล้วความกลุ้มใจอะไรที่มันมีอยู่มันก็จะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นตั้งสตินะคะเริ่มต้นมาในสิ่งที่ดีในสิ่งทั้งหลายที่มันดีอยู่แล้วคุณก็รับและตั้งมั่นในสิ่งที่ดีนั้นต่อไปค่อยๆตั้งสติและยึดมั่นในสิ่งที่ดีนั้นต่อไปปัญหาอุปสรรคอะไรทั้งหลายแหละที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณไม่สบายใจในบางสิ่งบางอย่างบ้างคุณค่อยๆผ่อนคลายชีวิตคุณก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ขอให้คุณตั้งสติไว้ก่อนนะคะปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้คุณใช้สติในการแก้ปัญหาและเชื่อมั่นในความดีและปัญหาทุกอย่างจะหมดสิ้นไปคุณจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวและสามารถที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดให้มันเสร็จสิ้นไปถึงมันจะไม่ได้ใช้เวลาอันรวดเร็วแต่ว่าปัญหาทุกอย่างมันจะผ่อนคลายไปได้เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเชื่อมั่นในตัวเองนะคะและคุณจะทำสิ่งที่ดีงามและแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นที่มันทำให้คุณไม่สบายใจออกไปได้จงปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างไปบ้างปล่อยวางอย่ายึดติดกับอะไรที่คุณเคยมีเคยเป็นปล่อยวางค่ะแล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจกับปัญหาอุปสรรคที่มีนี้ขอให้คุณตั้งสติและเชื่อมั่นว่าคุณจะก้าวผ่านไปได้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันให้ผลไม่ผิดตัวเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณทำดีไว้ผลดีย่อมให้คุณเสมอแต่ถ้าคุณยังแก้ไขอะไรไม่สำเร็จคุณจงเชื่อว่าตัวคุณเองนั้นจะยึดมั่นในความดีและจะแก้ไขทุกอย่างให้สำเร็จไปให้ได้ ถ้าหากอยากทำบุญก็ทำบุญปล่อยปลาหรือบริจาคโลงศพก็ได้นะคะ ให้คนที่เขาไร้ญาติโลงศพไร้ญาติเขาจะได้ดวงวิญญาณเขาจะได้มีพลังนะกลับมาช่วยคุณได้ในสิ่งเหล่านี้มันเหมือนจะเป็นสิ่งลี้ลับที่อัศจรรย์อาจจะไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีผลจริงกับเราหรือไม่ แต่ถ้าคุณลองทำด้วยใจแล้วคุณจะรู้ค่ะ ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะมันมีจริงอยู่กับเราเสมอ ขอให้คุณยึดมั่นในความดีและความดีจะรักษาคุณนะคะ สวดมนต์ภาวนาอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆค่ะ เขาจะได้อโหสิกรรมต่อกันและจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อกัน ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความดี และความดีจะรักษาคุณต่อไป ขอให้โชคดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล